สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่ายและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินที่รักสุขุมสุขนครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด J วัน official ครับ ขณะนี้เวลาประมาณสี่โมงกว่านะครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้วเหตุงานคือเก่าครับมื้อนี้ครับอาจถ่ายคลิปสายนะจะว่าเตรียมการในหัวหน้ามื้อนี้ เตรียมการร้ายครับมื้อนี้ครับเพื่อจะเป็นมือฉาบนะครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้ก็อยู่ โรงงานเคอรี่เลยพี่น้องครับนี่โรงงานเคอรี่ครับตอนนี้ หน้าที่กับจังก็ทำการต่อเหมือนเดิมครับ ครับลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดครับ เมื่อนี้มานำกันสี่คนครับมื้อนี้ครับมื้อนี้พิเศษ ไป ทีมงานป่าจอยมาซอยพร้อมครับนะ คือเรามาซีครับนะครับ <coughs> ผสมปูนมาซีกับบ้านแล้วนะครับพี่น้องครับฉาบโอ้ย ผมมีเวลาพักเลยครับ ตอนนี้สาเหตุที่ได้พักก็เพราะว่า หลังจากที่เอาปูนขึ้นเรียบร้อยแล้วเพิ่นกำลังแต่งปูนมานะครับ แต่งปูนตามปูนอยู่ แต่ว่าก่อนสิจบ กระบะที่สี่กระบะที่ห้าผสมไว้สก่อนเอาไว้เอาไว้เก็บงานนะครับพี่น้องครับ โอ้ ฉาบเก่งแห้งคักครับพี่น้องครับสองคนฉาบด้วยนะครับพี่น้อง สองคนฉาบ หนึ่งคนผสม โอ้ยใส่แรงงานหนักแห้งคัก อีกแผนกหนึ่งก็อยู่พี่ก็คือเพิ่นสิเฮ็ด เก็บรายละเอียดอ่าท่อครับ เพราะว่าจะเป็นท่อในห้องน้ำ น้ำเสียน้ำดีครับพี่น้องนำทีมงานโดยปลายาครับยาคนละยาและยาบัดม่วงนะครับพี่น้อง บ่แม่นยาน้ำมงสานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ระบบของเสียครับอันนี้น้ำเสียน้ำดีครับ จัดการคนละแผนกคนละระบบไป เดี๋ยวสภาพไปเบื้องข้างในครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่หาแล้วไม่เฮ็ดงานพี่น้องจวดยาด ฝนก็ตกลิ้นปล่อยๆคือเก่าครับวันนี้มันเป็นมัดอย่างพายุเขาหรืออย่างครับ สู้มือครับ ฝนตกลิ้นปล่อยๆคือเก่าครับพี่น้องครับอากาศ ก็บ่ถือว่าร้อนพอดีอากาศง่ายครับ ครับกลับมา เห็นว่า สองมือครับเพื่อสิแล้วนะครับฉาบทั้งนอกทั้งใน ฉาบเสร็จแล้วมันก็สิ เทปูนแล้วนะครับ เทปูนแล้วก็ เอาสุขภัณฑ์มาติดแล้วก็ ทาทรงทาสีคือสิแล้วครับนี่ เดี๋ยวสิไปถามหัวหน้าเพิ่นว่าประมาณอีกจักมื้อสิแล้วครับเนี่ยเก็บรายละเอียด โอ้ น้ำมันคือเต็มถังแล้วครับนี่ <laughs> ยังไม่ทันมีคนเข้าน้ำเต็มถังแล้วครับฝนตกสาเหตุจากฝนตก อ้าว จังไดก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้อง ทาง ตะเข็บชายแดนเด้อบ่ว่าสิเป็น ทหารไทยเนาะแล้วก็พี่น้องคนไทยครับที่อยู่ใกล้ กับ เหตุเกิด สงครามเนาะไทยกับเขมรรุกรานกันโอ้ บ่มักดีเนาะคนนี่ก็เนาะ จากสิมาหยังจั่งใดกันเนาะอยู่ไผอยู่มันก็บ่ดีครับยังเกิดการ ฆ่ารัน ฟันตีกันตายเกิดขึ้นหลายครับโอ้ย ชีวิต สงครามไม่มีอะไรดีเนาะมีแต่ความเสียหายครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะคันนี้ครับ สงครามประเทศใหญ่นี่ เขาเอานิวเคลียร์มาลงนี่ยุบคราวเดียวนะครับประเทศสมมุติว่า อ่า นิวเคลียร์มาลงสงสารประชาชนตาดำๆเด้อเนาะอันบางคน เขาก็บ่รู้เรื่องอีโหน่อีเหน่หยังเนาะทำมาหากินบัดนี้ คนที่ว่ายุยงให้เกิดสงคราม จักสิมีผลหยัง ได้ขึ้นมามีแต่ตายกับตายเสียหายหลายเด้อประเทศโอ้ย เอา จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องประเทศไทยเราเด้อครับ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยสุผู้สุคนครับแล้วก็เสียใจ กับประชาชนและทหารไทยที่เสียชีวิตในการ ปกป้องรักษาชาติเนาะโอ้ย หายากที่คนจะเสียสละได้แบบนี้ครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเด้อครับ วันที่สองนี่ก็ เบิ่งสถานการณ์ ทาง ปัจจุบันสายจ๊วดเพิ่นว่าสิไลฟ์สดจะได้ไลฟ์ครับพี่น้องครับไลฟ์สด สองสิงหาออดิชั่น ซีซั่นห้าครั้งที่สองครับ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับซื้อบัตรจองตั๋วครับอืม เบิ่งสถานการณ์บ้านเมืองว่าเป็นจั่งใดเนาะจั่งว่ากันครับ ทำหน้าที่ใครหน้าที่มันเนาะคนอยู่ก็ถ้าไม่ทำหน้าที่ก็ มันก็คือลุงตู่นี่ก็ต้องมาทำการทำงานนะครับพี่น้องครับเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อครอบครัว คนทำหน้าที่แล้วก็ หน้าที่ไผหน้าที่มันมีแต่เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับผู้ใดเฮ็ดหน้าที่หยังก็เฮ็ดไปครับ ชีวิตยังไม่สิ้น ก็ดิ้นรนกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่ากันครับ จวดๆ นี่หัวหน้า สวัสดีครับหัวหน้าตอง
ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง
ครับ เป็นจังไดเป็นจังไดงานนะครับ อีกประมาณจะมื้อสิแล้วนะครับนี่
อ่า ก็ สามวันนะครับ
สามวันก็คือส่งงาน
ประมาณครับผม
จบ กามื้อนี้กับมื้อที่ห้า
สามบ่แล้วก็สี่แล้วครับ
ห้า หกเจ็ดแปดเก้า รวมแล้วจักมื้อครับนี่
โอ้อาทิตย์ก็ได้ครับ
อาทิตย์เลยครับ
แบบนี้
คือว่าฝีมืออยู่ ผู้ใดสนใจครับ ในบริเวณ ง่ายๆนะครับบ้านแพงโกสุมนี่จังหวัดสารคามนะครับ สนใจติดต่อได้ครับระบบการสร้างบ้านสร้างเรือนนะครับพี่น้องเพิ่นมีทีมงานของเพิ่นอยู่ แต่ว่าเป็นโกดังใหญ่นี่คือว่าเครื่องมืออุปกรณ์
ส่งไทยส่งส่งไทยส่งเขมร
อาจสิ บ่ อ่านพร้อมเฮ็ดแต่ว่าเป็นบ้านนี่มีเครื่องมือพร้อมกับเป็นบ้านสร้างเรือนนะครับพี่น้องครับ <laughs> เอา จังว่ากันนะพี่น้องเนาะ บ่แน่เด้ กันมีโอกาสก็อาจจะได้ไปทางพุ่นละครับไปซ่อมบ้านเรือนเสียหายหลายทางอันนั้นเราว่าเรามักไปจะได้ครับ คัน รัฐบาลให้เอาไปซ่อยรถแต่พวกเราก็สิไปอยู่นะครับขนาดตองนะครับรักชาติคือกันนะครับพี่น้องครับ <laughs> พร้อมจะลุยเข้าใจ
ครับผม
ไปบ่เอาให้ไปสู้รบไปแล้วบ่ดิ
ครับสวัสดีครับไป
ไปอยู่บ่
ไปไปไป
ไปให้หยังเกาะ
เอาไปตัว
เห็นหัวหน้าตองว่าสิไปให้หยังหัวหน้าตอง ไปสู้รบไปให้หยังก่อนไปสู้รบนะ
ฮะ
คันว่าเขาไปให้ไปสู้รบสิไปให้หยังเกาะ
เอาว่าว่าสิไปเก็บกระสุนนะครับไปเก็บกระสุน
เก็บปลอกกระสุนมาขาย
ไปเก็บกระสุนมาขายครับเก็บปลอกกระสุน
โอ้ยนึกว่าจะไปยิงไปฆ่ากันแต่เก็บปลอกกระสุนมาขายว่ากันโอ้ย
หาไอ้ช่างไปที่ไหนที่โทรรบอ่ะ
อืม มีแต่รถถังห้างแล้วเอาว่าจกอะไรวะ
ไอ้ช่างได้ไอ้ช่าง
อืม
ว่าสิไปเก็บเอารถถังกับเมียนะเขาเอาว่อนเอารถ
อืม ก็เมียคิดจังได้เนาะจะมาสู่ไทยเนาะโอ้ยโย่ให้คาลั่นขาฟันกันตายซื่อเลยถ้าสมมติว่าเอาอุปกรณ์ไปลงดีๆจังไว้ตายหมดนะครับพี่น้องครับอย่างนี้เขามีเครื่องบินรบไปสิยิงไปใช้แต่ละหมองแต่ละหมองหรือว่าเอานิวเคลียร์ไปลงระเบิดยังไงไปลงโอ้ยประชาชนแล้วเนาะเขาสิบ่คิดได้ประชาชนเขาขนาดเขายังกล้ายิงอาวุธต่างๆมาใส่ประเทศเฮาบ่ว่าสิเป็นโรงพยาบาลว่าสิเป็นเซเว่นว่าสิเป็นซุมชนครับเขาบ่คิดว่าโอ้ประชาชนสิเฮ็ดจังไดเนาะเขาบ่สิตนนะครับโอ้บ่คิดบ่มีมนุษยธรรมนะครับบ่ไหวบ่ไหวครับพี่น้องครับแนวเฮาก็ยังมีจิตใจคนไทยอยู่ประเทศเขาเขาไล่ฆ่าฟันฟันตีของเฮาก็ยังบ่ได้เฮ็ดหยังมากมายเลย
งานมารักษานะ
โอ้ยฮะ
ถ้าทางค่อยเราต้องมาให้มันเขามาโรงพยาบาล
เนาะ
ให้มันละ
เออ
ไม่ต้องให้มันมาเขารักษาเลย
ยังว่าอยู่โอ้ยเอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่ฝากน้องไว้สักนิดครับเด้อครับวันที่สองอย่าลืมครับซื้อบัตรจองตั๋วแล้วก็ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจครับผู้ใดจะเหมาของก็เหมาได้เลยพี่น้องเด้อครับผู้ใด เอฟ ซี แฟนคลับครับเหมาน้ำเหมาในเฮ็ดน้ำของส้มน้ำแข็งใสครับว่ากันไปเนาะอืมอุดหนุนจุนเจือกันไปครับช่วงนี้ยังไม่มีการมีงานมีงานกันซอยกันได้พี่น้องเด้อครับเจอกันพลครับวันที่หนึ่งที่สองจะเข้าไป standby ครับไล่ส่งไล่สดอยู่สำนักงานครับพี่น้องครับรับรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปสู้ขู่โซนครับพี่น้องครับบ๊ายบายจวดๆครับพี่น้องครับวันที่ห้าแล้วครับวันนี้ครับอีกประมาณสามวันสี่วันก็จบเกมเนี้ยจังมากันพี่น้องสวัสดีครับ